กลับมารับชมสุดยอดข่าวกันครับ หลังปีใหม่เดือด บิ๊กตู่เร่งสปีดเต็มสูบ สำหรับในการเมืองในขั้วสามปอล่าสุดจะเหลือตัดยอดแค่สองปอเท่านั้น นั่นคือเหลือแค่ปอประยุทธ์จันทร์โอชา กับปอประวิตรวงษ์สุวรรณ ส่วนปอป๊อกพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ตัดช่องน้อยชิ่งหนีออกนอกเส้นทางไปแล้ว โดยล่าสุดพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงทิศทางการเมืองหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีความชัดเจนเรื่องการทำงานการเมืองกับพรรครวมไทยสร้างชาติไปแล้วพลเอกอนุพงษ์กล่าวว่าขออนุญาตไม่ตอบเพราะเป็นการสอบถามเรื่องคนอื่นถามว่านายกรัฐมนตรีได้มีการชวนไปทำการเมืองด้วยหรือไม่พลเอกอนุพงษ์ตอบว่ายังไม่มีส่วนหลักเกณฑ์ในการตัดสินใจทำการเมืองตนเคยกล่าวในการประชุมว่าตนประเมินตัวเองว่าเราเหมาะสมที่จะต้องไปทำหรือไม่ผมก็ประเมินตัวเองว่าเราเหมาะสมที่จะต้องไปทำไหมก็ต้องพิจารณาอายุก็เยอะแล้วและมีคนที่มีความสามารถที่มีความตั้งใจอายุน้อยก็มีเยอะพลเอกอนุพงษ์กล่าว เมื่อถามย้ำว่าจะมีการประเมินอีกครั้งหรือไม่พลเอกอนุพงษ์กล่าวว่าตนน่าจะพิจารณาตัวเองแล้วไม่น่าเหมาะสมส่วนที่ว่าหากนายกรัฐมนตรีมาชวนจะทำการเมืองต่อหรือไม่พลเอกอนุพงษ์ถามกลับว่าใครนายกคนไหนมีตั้งเยอะแยะรวมไทยผมไม่ไปอยู่แล้วในอนาคตนายกไหนผมก็ไม่ทราบก็ถือว่าน่าจะชัดเจนไปหนึ่งปอป๊อกสำหรับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาที่จะไม่ไปต่อซึ่งจะว่าไปรายนี้หากพิจารณากันแบบตรงๆก็ต้องบอกว่าไม่เหมาะกับสถานการณ์การเมืองจริงๆอาจเป็นเพราะบุคลิกที่ยังเป็นแบบข้าราชการทหารเดิมๆไม่ใช่บุคลิกนักการเมืองยังเข้าถึงยากไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับพวกสสและนักการเมืองมันก็จะทำให้เขาโดดเดี่ยวและจะมีปัญหาในเส้นทางข้างหน้าแน่นอน เพราะเชื่อว่าจะหนักหน่วงกว่านี้หลายเท่าซึ่งก็ถือว่าอย่างน้อยเขาก็เข้าใจตัวเองดีว่าไม่เหมาะจึงขอยุติเส้นทางเอาไว้แค่นี้ดังนั้นในเส้นทางการเมืองข้างหน้าก็จะเหลือแค่สองปอดังกล่าวแต่นาทีนี้อยากจะโฟกัสไปที่พรรครวมไทยสร้างชาติที่นับจากนี้จะต้องขยับตัวแรงแล้วหากต้องการไปให้ถึงฝันขณะเดียวกันด้วยเวลาอันจำกัดเพียงแค่ สองถึงสาม เดือนที่เหลือถือว่าเหนื่อยเอาการเหมือนกัน อีกทั้งด้วยเงื่อนไขด้านมารยาทและข้อผูกมัดทางกฎหมายค้ำคออยู่บางครั้งทำให้การขยับตัวของบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังไม่ค่อยคล่องตัวนักเพราะต้องไม่ลืมว่าเขาได้รับการเสนอชื่อจากพรรคพลังประชารัฐให้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่การที่ประกาศว่าจะไม่ไปร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติตั้งแต่เนิ่นๆมันก็กระไรอยู่ซึ่งก็รวมไปถึงอีกหลายคนที่จะติดตามไปด้วยเนื่องจากพวกเขาก็ยังเป็นสสของพรรคพลังประชารัฐเป็นรัฐมนตรีในโควต้าของพรรคมันก็จะเป็นลักษณะเดียวกันการเคลื่อนไหวจึงไม่ออกมาในลักษณะเอิกเกริกส่วนใหญ่จึงเป็นลักษณะภายในเสียมากกว่าอย่างไรก็ดีเมื่อเวลากระชั้นชิดเข้ามามันก็เลี่ยงไม่ได้ต้องเดินหน้าเต็มตัวแล้วและอย่างที่บอกว่าเอาไว้ว่าโหมดเดือดต้องเกิดขึ้นหลังช่วงปีใหม่ไปแล้วและเป็นไปตามสเต็ปนั่นคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะมาสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติหลังปีใหม่ตามที่นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคได้ระบุเอาไว้ก่อนหน้านี้ถึงตอนนั้นน่าจะถือว่าพรรคการเมืองพรรคนี้จะเริ่มเดินหน้าเต็มกำลังเสียทีและในช่วงเดียวกันนั้นก็น่าจะได้เห็นสสและรัฐมนตรีอีกจำนวนหนึ่งยกขบวนตามไปด้วยซึ่งก็น่าจะได้รู้กันว่ามีใครกันบ้างบางกลุ่มที่ยังแทงกั๊กจะตัดสินใจไปทางไหนโดยเฉพาะกลุ่มสามมิตรจะตามไปด้วยหรือไม่หรือหากไปจะไปทั้งกวนหรือแยกกันไป ที่ต้องย้ำว่าหลังปีใหม่การเมืองจะเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆทั้งในเรื่องพรรคการเมืองที่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดโดยเฉพาะพรรครวมไทยสร้างชาติในช่วงเวลานั้นต้องมีความชัดเจนว่าจะมีใครไหลตามเข้ามาบ้างเพราะมันถึงเวลาที่ต้องวางตัวบุคคลสำหรับลงเลือกตั้งเคลียร์ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนให้จบรวมไปถึงการเปิดนโยบายทีมงานสารพัดภายในเดือนมกราคมต้องจบแล้วขณะเดียวกันเมื่อพิจารณาจากเป้าหมายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คือต้องการกลับมาเป็นนายกอีกรอบในโควต้าที่เหลืออีกสองปีมันถึงบอกว่ามีเดิมพันสูงหากเป็นเกมก็ต้องเอาชนะเท่านั้นเมื่อทุกอย่างบีบคั้นอย่างนี้บางครั้งมันถึงบังคับให้ต้องโหดไม่ต้องเกรงใจใครกันแล้วเพราะอย่างที่รู้กันว่าการเมืองแบ่งเป็นสองขั้วและยังแข่งขันกันในเรื่องของจำนวนซึ่งหากพิจารณากันตามความเป็นจริงแล้วถือว่าพรรครวมไทยสร้างชาติและบิ๊กตู่ที่เพิ่งขยับตัวย่อมเสียเปรียบโดยเฉพาะกับอีกฟากหนึ่งอย่างพรรคเพื่อไทยของนายทักษิณ ชินวัตรขณะเดียวกันยังต้องแข่งขันกันในขั้วเดียวกันไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยหรือแม้กระทั่งพรรคพลังประชารัฐของพี่ใหญ่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเพราะหากจะเป็นพรรคแกนนำก็จะต้องมีจำนวนสสเป็นกอบเป็นกำและเมื่อรวมกับจำนวนสสที่เวลานี้แยกออกเป็นสองซีกทำให้ยิ่งยากขึ้นไปอีกหากพิจารณากันตามสถานการณ์แล้วมั่นใจว่าหลังปีใหม่ไปแล้วการขับเคี่ยวระหว่างกันจะต้องดุเดือดเข้มข้นขึ้นหลายเท่าโดยเฉพาะให้จับตาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปจะมีโอกาสยุบสภาได้ตลอดเวลาแม้ว่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะลากไปจนถึงปลายเดือนมีนาคมแต่รับรองว่าไม่ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมอย่างเด็ดขาดต้องยุบก่อนเพื่อเปิดทางให้สสได้ย้ายพรรคภายใน สามสิบ วันแน่นอนฟันธงทางด้านของบัญญัติวิเคราะห์การเมืองไทยฟันธงเลือกตั้งปี หกหก ใช้เงินสู้เต็มรูปแบบเชื่อกระแสหรือจะสู้กระสุนจี้กกต.คุมเข้ม นายบัญญัติบรรทัดฐานสสบัญชีรายชื่อและประธานกรรมการสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์วิเคราะห์ถึงสถานการณ์การเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเด่นอยู่สองด้านคือ หนึ่ง ด้านความเป็นธนาธิปไตยคือการใช้เงินเพื่อการเมืองในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะสูงมากเป็นพิเศษซึ่งเราก็เห็นมากขึ้นเป็นลำดับตั้งแต่ช่วงสองปีที่ผ่านมานับตั้งแต่มีการแจกกล้วยในสภามีทั้งลิงงูเห่าเห็บหรือการดูดรวมถึงการพูดถึงค่าตัวสส สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาทแสดงให้เห็นว่ามีการใช้เงินเพื่อการเมืองมากขึ้นเรื่อยๆนักการเมืองจำนวนไม่น้อยที่เริ่มมีความรู้สึกว่ากระแสหรือจะสู้กระสุนเพราะแม้แต่การสร้างกระแสก็ต้องใช้กระสุนคือการทำการตลาดอย่างทุ่มเทมากขึ้นซึ่งตรงนี้อันตรายเพราะเมื่อมีการใช้เงินทางการเมืองมากเสมือนการลงทุนการถอนทุนก็ย่อมเกิดขึ้นเหมือนถอนทุนแล้วไม่พอยังต้องเตรียมทุนไว้สำหรับการเลือกตั้งครั้งต่อไปอีกและเมื่อถอนทุนก็ทำได้เตรียมทุนไว้ก็ทำได้จึงเกิดความรู้สึกเมามันอาศัยอำนาจทางการเมืองที่สามารถเอื้ออำนวยผลประโยชน์ให้กับตนหรือพรรคพวกก็มีการทำธุรกิจการเมืองหรือธนาธิปไตยตามมาอาศัยความได้เปรียบคู่แข่งขันที่เข้าไม่ถึงศูนย์กลางแห่งอำนาจแล้วที่ร้ายไปกว่านั้นคือเมื่อเข้าไปศูนย์กลางอำนาจได้การเบียดบังผลประโยชน์ของรัฐจะเกิดขึ้นนอกจากนี้ยังมีการใช้เงินเพื่อสร้างเครือข่าย ไอ โอ ช่วงชิงความได้เปรียบเสียเปรียบในโลกโซเชียลที่น่ากลัวที่สุดคือการใช้เงินสร้างเครือข่ายอุปถัมภ์อาจจะเป็นเพราะเข้าใจว่าในช่วงระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาภายใต้สถานการณ์โควิดคนในสังคมไทยระดับพอมีพอกินเริ่มชักหน้าไม่ถึงหลังมากขึ้นก็เลยคิดกันเอาเองว่าเครือข่ายอุปถัมภ์จะมีน้ำหนักมากพอในการช่วงชิงการได้เปรียบเสียเปรียบทางการเมืองมีการฟื้นฟูระบบบ้านใหญ่วัฒนธรรมบ้านใหญ่ซึ่งห่างหายไปแล้วระยะหนึ่งและฟื้นคืนกลับมาและที่น่ากังวลอีกคือการจับมือกับผู้บริหารท้องถิ่นในบางที่สร้างเครือข่ายอุปถัมภ์ในท้องถิ่นนั้นๆนายบัญญัติกล่าวนายบัญญัติกล่าวต่อว่าขณะเดียวกันยังแตกออกอีกสองลักษณะก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง สามารถสนับสนุนส่งเสริมให้มีการตั้งงบประมาณตามโครงการต่างๆที่มากเกินจำเป็นที่เรียกว่าสร้างงานให้ผู้รับเหมาไม่ใช่สร้างเพื่อแก้ไขปัญหาให้ประชาชนและ หนึ่งจุดสอง การเบียดบังผลประโยชน์รัฐคือการกำหนดเงื่อนไขให้รัฐต้องชดเชยเงินจำนวนมากในการดำเนินการตามโครงการเพื่อประโยชน์สาธารณะเรื่องเหล่านี้คือกระบวนการที่ตามมาถ้าการเมืองใช้เงินมากใช้เงินซื้อเสียงแล้วถ้าเราจะช่วยทำให้ประชาชนเห็นพิษภัยของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงตั้งแต่ต้นมือโดยเฉพาะถ้าเราสามารถทำให้ประชาชนเข้าใจว่าเงินของรัฐที่ถูกเบียดบังไปทั้งสองลักษณะมีจำนวนแต่ละปีมหาศาลนั่นคือภาษีประชาชนถ้าเราช่วยกันป้องกันการเมืองในลักษณะการลงทุนไม่ให้ประสบผลสำเร็จรัฐก็จะเหลือเงินไม่ถูกเบียดบังนำมาทำประโยชน์ให้ประชาชนได้มากมายนี่คือภาพของธนาธิปไตยที่กำลังจะรุนแรงมากขึ้นและพิษภัยที่พอจะมองเห็นและน่าจะเข้าใจได้ว่าปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก จะเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นจนถึงการเลือกตั้ง นายบัญญัติกล่าวต่อว่าลักษณะเด่นที่สองของการเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือสภาพความขัดแย้งแบ่งฝ่ายรุนแรงมากขึ้นซึ่งความจริงขณะนี้รุนแรงอยู่แล้วสะท้อนออกมาคือการด้อยค่ากันเองจนเกินเหตุผลระหว่างฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติหรือพรรคการเมืองความจริงการวิพากษ์วิจารณ์หรือการตรวจสอบการถ่วงดุลเป็นเรื่องปกติธรรมดาของระบอบประชาธิปไตยเพียงแต่ถ้าเราตรวจสอบถ่วงดุลในลักษณะที่เราด้อยค่าจนเกินความเป็นจริงเกินเหตุผลต่างฝ่ายต่างก็ทำกันมากขึ้นวันหนึ่งประชาชนจะรู้สึกว่าดูไม่มีใครดีเลย ซึ่งจะทำให้เป็นอันตรายต่อระบอบประชาธิปไตยและการทำการเมืองแบบแบ่งฝ่ายเช่นการแบ่งฝ่ายทางความคิดเศรษฐกิจสังคมการเมืองอนุรักษ์นิยมเสรีนิยมสังคมนิยมเป็นเรื่องธรรมดาแต่การแบ่งฝ่ายที่รู้สึกจะนำไปสู่ความขัดแย้งอย่างรุนแรงของสังคมไทยคือการแบ่งเป็นพวกเขาพวกเราถ้าเป็นพวกเราถูกหมดถ้าเป็นพวกเขาผิดหมดมันจะนำไปสู่อันตรายท้ายที่สุดประชาชนที่จะเข้าร่วมกระบวนการแบ่งฝ่ายด้วยจะไม่ได้ตัดสินปัญหาที่เหตุที่ผลความถูกและความผิดแต่ตัดสินว่าเป็นพวกเขาหรือพวกเราหรือกระบวนการปลูกความชิงชังให้เกิดขึ้นกับคู่แข่งถ้าปล่อยให้เกิดขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งจะก่อให้เกิดความรุนแรงทางสังคมเกิดการเผชิญหน้ากันได้หลักการของประชาธิปไตยที่ว่าประชาธิปไตยดีเพราะการเปลี่ยนแปลงโดยสันติวิธีก็เป็นไปไม่ได้กลายเป็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยการเผชิญหน้าในระหว่างกันเกิดความรุนแรงเข้าหากันผมว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะมีปรากฏการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นมากโดยเฉพาะใกล้เลือกตั้งเข้าไปทุกทีถ้ารัฐมีอำนาจหรือผู้เกี่ยวข้องเองไม่ได้ตระหนักในอันตรายเหล่านี้ความรุนแรงที่น่ากังวลอาจจะเกิดขึ้นเวลาเลือกตั้งหรือหลังเลือกตั้งได้นายบัญญัติกล่าวนายบัญญัติกล่าวต่อว่าเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อย สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามที่มีการใช้เงินทองอำนาจรัฐใช้อิทธิพลมีทั้งพลร่มใช้ข้าราชการบางหน่วยงานบางสังกัดเดินเวียนเทียนลงคะแนนแทนคนที่ไม่มาลงและไพ่ไฟคือมีบัตรสำรองที่ลงคะแนนแล้วอยู่ก้นหีบนับคะแนนสิ่งเหล่านี้อาจเกิดขึ้นได้และองค์กรที่ต้องตระหนักถึงอันตรายคือคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.และหากกกต.ล้มเหลวจะทำให้เหตุการณ์รุนแรงไปกันใหญ่ เพราะการเลือกตั้งสกปรกไม่สุจริตที่เกิดขึ้นสมัยจอมพลป.มีการชุมนุมเรียกร้องในกรุงเทพมหานครเท่านั้นแต่ในปัจจุบันนี้ตนคิดว่าถ้าการเลือกตั้งเป็นไปโดยไม่เรียบร้อยมีการกล่าวหาว่าเลือกตั้งสกปรกการชุมนุมเรียกร้องอย่างน้อยที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดที่เป็นเมืองของมหาวิทยาลัยและในทุกภาคของประเทศซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวที่พูดเช่นนี้ไม่ใช่ชี้ช่องหรือชี้โพรงให้กระรอกแต่ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเมื่อสถานการณ์เริ่มรุนแรงมากขึ้น กกต.ต้องคิดอ่านเดินหน้าลงสู่ชนบทได้แล้วอาจจะต้องไปจับมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศเพื่อเดินหน้าตามโครงการให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนในความสำคัญของการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยให้ประชาชนได้เกิดความรู้สึกตระหนักในความเป็นพลเมืองที่ดีในระบอบประชาธิปไตยและสำคัญที่สุดให้ประชาชนตระหนักในพิษภัยของการเมืองที่ใช้เงินว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นตามมาตรงนี้สำคัญมาก โครงการอบรมให้ความรู้ความเข้าใจในกรุงเทพของกกต.ไม่ว่าจะเป็นโครงการให้ความรู้ความเข้าใจการเมืองการเลือกตั้งต่อบุคคลที่พรรคการเมืองส่งไปหรือต่อบุคคลภายนอกควรจะเบาๆลงและเอาแรงไปเดินสู่ชนบทจะเป็นประโยชน์มากกว่าโครงการอบรมให้ความรู้ความเข้าใจในการเมืองการเลือกตั้งต่อบุคคลภายนอกดูจะถูกครหานินทาอยู่เสมอว่าไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรเพราะผู้ที่เข้ารับการอบรมก็ไม่ได้นำความรู้ความเข้าใจนี้ไปใช้เพื่อประชาธิปไตยสักเท่าไหร่แต่กลับกลายเป็นศูนย์กลางของการสร้างคอนเน็กชันการเมืองถ้ามีกำลังเหลือก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่ในขณะที่ปัญหาที่เผชิญหน้าอยู่ไม่ใช่ตรงนี้ปัญหาใหญ่คือต้องช่วยให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมโดยการลดซื้อสิทธิ์ขายเสียงอย่างไรเพื่อไม่ให้ความเสียหายเกิดขึ้นในภายหลังนายบัญญัติกล่าว เมื่อถามว่าพรรคภูมิใจไทยประกาศพร้อมจับทุกขั้วจัดตั้งรัฐบาลจะเกิดปัญหาตามมาหรือไม่นายบัญญัติกล่าวว่าเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะเดินหน้าทางการเมืองอย่างไรแต่ก็เป็นสิทธิ์ของประชาชนเช่นกันว่าจะเห็นด้วยหรือไม่แต่สำหรับคนอย่างพวกเราเราที่ทำการเมืองมานานเราก็จะดูสองส่วนด้วยกันคือ หนึ่ง การเลือกตั้งได้สะท้อนเจตจำนงของเราออกมาในลักษณะเช่นไรประชาชนคิดอย่างไรสนใจแนวคิดไหนที่จะไปร่วมกันได้หรือไม่และ สอง การจะไปร่วมกับใครอย่างไรจะทำประโยชน์ตามนโยบายที่ได้บอกกล่าวไว้ตอนรณรงค์หาเสียงไว้ว่าทำได้จริงหรือไม่นี่คือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวการเมืองขอบคุณข่าวจาก เอ็ม จี อาร์ Online และ Post Today ครับ